ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้นะครับวันนี้พวกผมยาจงเลยแล้ว นะ <coughs> ตายตายไม่ต้องตาย <laughs> เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับ The Great Icescape นะท่านผู้ชมนะ อยู่กับแพนกวินทุบน้ำแข็งอีกเส้นเคยนะพี่น้อง มา เบาบ่หลายนะพี่น้อง เสียงก็ดังตามกันละ เอ้าเราก็จะมาใช้สูตรเดิม อะไรเดิมๆทุกอย่างเดิมๆทุกอย่างนะผู้ชม มาดูกันว่าตอนนี้เราจะรอดจะร่วงหรือเปล่านะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดก็คือคลิปล่าสุดเราก็โดนพี่แพนกวินเล่นไป นะน่าจะใช่มั้ง หรือว่าไม่ใช่อันนี้ก็จำไม่ได้นะผู้ชม ความจำเนี่ยผมเหมือนปลาทองนะชิบหายแม่งโคตรจำโคตรสั้น แต่ว่า บ่เป็นอย่างไรพี่น้อง <laughs> ยังไงก็ ตายเลยพี่น้องอย่าไปอยู่โดน พอเด่นซื่อพอเด่นซื่อ อย่าเครียดนะพี่ชมนะ ก็เอ้ยโอ้กำลังสิว่า ปลามาบึ้มเลยฮะโอ้ยดอกนี้อ้าวยังมาโอ้ย เอ้ายังไม่เงี้ยเรียบร้อยครับฟรีเกม ไอ้ยา มาแล้วโอ้โหเร็วเกินไปมุ้ยนี่เอ้ยเอาดิ พี่แพนกวินเรายังเหมือนเดิมอะเอ้ย โอ้ยอย่าเฝ้า จะรีบไปไหน โอ้โหมาแบบรัวๆเพิ่มไปหนึ่ง หัวใจฮะอ้าวยังมาอยู่ โอ้ย200แล้วตอนนี้ ทุบ ไม่ยังไม่ทุบว่ะโอ้ยดอกนี้ บึ้มเข้าไปโอ้ย อีลอยพี่น้อง โอ้ยเยอะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยเร็วไปมุ้ยแต่ก็ถือว่าได้นะท่านผู้ชมกับฟรีเกมนี้เราก็ได้มาที่472 บาทโย โอ้โหดอกเมื่อกี้โป้งเดียวรู้เหลืองเลยพี่น้อง เอามา ไม่มานานก็ขออีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวพอประมาณเราก็สมควรที่จะพอนะแต่สำหรับท่านผู้ชมผมก็แนะนำให้พอนะเหมือนเดิมเลยจริงๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็กำไรก็เห็นโย กำไรก็เท่าตัวเลยทีเดียวเสียวแหละแต่ ขอไปต่อยสักน้อยหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ30 ครั้งนี้เราจะได้ฟรีเกมสักกี่รอบกันเชียว ให้หมด ฟรีเกมก่อนนะ สำหรับการนำเงินไปใช้เราก็สมควรที่จะพอนะแต่ถ้าผมก็ขอสักนิดนึงก็แล้วกันนะ เพราะอะไรนะพี่น้อง มันได้หมุนแล้วก็เข้าไปต่อนะมันยัง รู้สึกว่ายังไม่สะใจว่ะ เราอย่าไปโลภมากนะท่านผู้ชม ก็ หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะมาพักผ่อนหย่อนใจกับจ้าโจของเราได้เรียบร้อยฮะเข้าอีกสักเทียหนึ่งนะพี่น้อง โอ้โห ยังไม่หมด30 ครั้งเลยเราเข้ารอบที่2แล้วนะ เอาตอนนี้เจมา7ตัวโป่งออกไป โอ้โห มาคูณ3แล้ว มาอีก โป่งออกไป เล็กน้อยคือกำไรหมดฮะ เอาดอกนี้โป่งออกไปอีกตุ๊บเข้าไปโอ้ย เอาดิเอาดิ โอ้ย โป้งเข้าไป อันนี้ขึ้นมา400แล้วท่านผู้ชม เราฟรีเกมนี้เอามาอีกโอ้ย จบเข้าไปอีกโอ้ยเป็นไงล่ะพี่น้อง โอ้โห โอ้ยอย่าเฝ้า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โป๊เข้าไปโอ้โหคูณ5แล้วท่านผู้ชม โอ้ยตอนฟรีเกมนี้ได้มา900แล้ว โอ้ยเอาคือเก่าวะหมดแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ได้มา900ท่านผู้ชมใครไม่พอก็ไปเล่นเองนะครับผมนะ <laughs> เอาเราก็ได้มาโอ้ยหยุดหยุดเอาหมดพอดีว่ะ โอ้โหเมื่อกี้หมดสุดท้ายเลยหมดพอดีฮะโอ้โหแต่ ก็สมควรที่จะพอนะ ทุน300ได้มา1,500ท่านผู้ชม แนะนำให้พอ เก็บไปใช้ดีกว่านะก็ถือว่าเยอะอยู่ โลภมากเดี๋ยวราบหายนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ